คุณผู้ชมครับเมนูวันนี้ของเรานะครับเป็นเมนูขนมหวานที่สดชื่นและก็หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยนะครับที่สำคัญทำง่ายมากๆด้วยได้รสชาติสุดพิเศษแบบนี้นะครับแต่เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับนะที่จะช่วยยกระดับให้เมนูนี้อร่อยแบบมือโปรนะฮะจะเป็นยังไงผมว่าวันนี้อาจารย์เมย์พร้อมโชว์แล้วล่ะครับมามีครับวันนี้เมนูคืออะไรครับ
พันดันมูสครับ
หรือว่าแบบที่เราคุ้นเคยก็คือมูสใบเตยหอมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำพร้อมๆกันนะครับว่าจะทำยังไงให้มูสใบเตยหอมของเราหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับตัวมูสเนี่ยฮะหรือว่าตัวพายของเราก็คือจะเสิร์ฟอยู่ในภาชนะแบบนี้ตัวฐานล่างของเขาจะต้องเป็นพายอร่อยๆ
ใช่
นะครับวันนี้อาจารย์เมย์แนะนำว่าจะเป็นอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
คุกกี้ butter cookie
butter cookie หรือคุกกี้เนยคือเราหาได้หลายแบบนะเราจะเป็นบิสกิตก็ได้จะเป็นขนมปังกรอบก็ได้แต่อันนี้เป็นคุกกี้เนยนะครับก็มาปั่นมาบดแบบนี้เลยนะครับใส่ลงในผสมแบบนี้ครับ
ใช่ อ่า อืม
ไหนๆเป็นคุกกี้เนยแล้วก็เลยต้องใส่เนยสดลงไปด้วยถูกไหมครับเนยสดชนิดเค็มละลายนะครับ
เนยสดใช่
ได้แบบนี้ปุ๊บก็คือใช้พายางตะล่อมคนผสมให้เขาเข้ากันเนาะ
อืมบีบีบีด้วย
บีโออยากได้แน่นๆเหรอจ๊ะ
อืม
คืออันนี้เป็นขั้นตอนการทำแบบง่ายๆเลยเนาะผมมั่นใจว่าเอ้ยถ้าใครเริ่มทำเบเกอรี่เนี่ยก็จะต้องคิดถึงเมนูแบบนี้นะครับลักษณะต้องเริ่มเป็นก้อนๆเหมือนแบบเป็นก้อนทรายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราเอาถ้วยเสิร์ฟนะครับแล้วก็ตักส่วนผสมบิสกิตตรงนี้คุกกี้เนยอันนี้ใส่ลงไปที่ก้นถ้วยนะครับ
อืม ใช่ อืม
คนนึงตักคนนึงเกลี่ยมามีตักใช่ไหมคือต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะถ้าทำขายเอาถ้วยน่ะวางบนตาชั่งเลยเนาะแล้วตักแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะ
ใช่ ใช่ ประมาณ 20-30 กรัมแล้วแต่เรา
20-30 กรัมเอาเป็นว่าถ้าบิสกิตสูง
อืม
ตัวมูสก็น้อยถ้าบิสกิตน้อยมูสก็เยอะคุณอยากโชว์อะไรก็เอาอันนั้น
น้อย เยอะ ใช่
ได้แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าตู้เย็นรอไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำในส่วนของตัวมูสใบเตยหอมกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของการทำมูสใบเตยหอมนะครับหลายคนบอกว่าจะต้องไปนั่งตัดใบเตยล้างทำความสะอาดนะต้มขยำให้ได้ตัวแบบใบเตยหอมๆออกมาเหนื่อยไปนะแบบนี้นะ
อืม
ไม่ไหวนะยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชมแต่ความหอมใบเตยยังคงอยู่นะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมผงทำสังขยากลิ่นใบเตยตราโลโบนะครับบอกเลยว่าใบเตยมาทั้งสวน นะครับคือมันหอมกลมกล่อมกำลังดีนะครับแล้วก็เขาปรุงรสมาให้แล้วนะครับเราเอามาพลิกแพลงในการทำมูสแบบนี้ก็ทำได้
ใช่ อืม
จากนั้นนะครับอันเนี้ยไม่รักกันจริงไม่บอกนะคุณผู้ชมนะสังขยาที่มันมีความหอมมันความอร่อยเนี่ยมันคือสูตรนี้เลยนะครับนี่เลยครับกระป๋องนี้ครับนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะครับผสมลงไปนะฮะเราก็จะได้แบบสังขยาที่แบบโอ้เนื้อสัมผัสกำลังดีแล้วก็มีความหอมมันนะฮะใช้ช้อนแบบนี้เราคนผสมให้เขาเข้ากัน
นม
เอาละครับเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะคุณผู้ชมนะคนแป๊บเดียวปุ๊บอะเราก็จะได้เนื้อแบบนี้นะครับแต่ว่าเราก็อยากให้สีสันเนี่ยเขาดูจัดจ้านยิ่งขึ้นอันนี้แอบใส่นิดนึงนะสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะครับ เผื่อเราทำขายทำอะไรเนาะสีสันจะได้ดูแบบโอ้สะดุดตา
อืม
งั้นผมก็คนให้เข้ากันเห็นไหม ง่ายๆเลยอ่ะเอาละครับส่วนผสมของสังขยาใบเตยของผมเรียบร้อยแล้ว
โอเค อืม
เนียนสีสวยแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญรสชาติกลมกล่อมมากๆนะครับได้แบบนี้ปุ๊บอันนี้ถือว่าเป็นเบสใบเตยของเราละกันเพราะว่าเราจะทำมูสเนี่ยเราต้องการเนื้อที่มันฟูๆหน่อย
อืม ใช่
เอาละจากนั้นนะครับขั้นตอนการทำมูสเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเนาะที่จะทำให้มูสของเราเซตตัวนะครับแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปเจลาตินผงนะครับเราจะผสมกับน้ำเปล่านะครับคุณผู้ชมอาจารย์เมย์บอกว่านี่คือเทคนิคในการใช้นะครับคือตัวน้ำเนี่ยยังไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเราคนผสมให้เขาเข้ากันพอประมาณแบบนี้ก่อนถ้าสมมุติเขาไม่เข้ากันเราค่อยอุ่นไมโครเวฟได้นะไม่อย่างนั้นเอาน้ำร้อนผสมเลยบางทีอาจจะเป็นลูกๆใช่ไหม
อืม อืม ใช่ เป็นก้อนอืมอันนี้เดี๋ยวมาเราเข้าไมโครเวฟให้เขาใส
ให้เขาใส่แป๊บหนึ่งนะครับ
เออก็ใช้ได้เลยประมาณ
ความร้อนสูงสุดสัก 5-10 วิอะ ยังไม่ทันกระพริบตาเลยนะ
อืม ใส่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะเข้าเวฟแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
เอาละครับอันนี้เจลาตินที่เราไปอุ่นในไมโครเวฟนะฮะคุณผู้ชมสังเกตสีเขาจะใสขึ้นแบบนี้นะครับได้แบบนี้อุ่นๆปุ๊บต้องรีบทำละมาส่วนผสมของสังขยาใบเตยนะครับที่ผสมไว้เดี๋ยวเราใส่ลงในอ่างผสมเลยโอ้โหความเนียนสีสันสวยงามครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับที่สับแบบนี้ลงไปนะครับต้องบอกว่าผมชอบมากๆเลยแล้วก็ตัวใบเตยนะฮะเขาจะเข้ากันดีกับตัวมะพร้าวอ่อนเนาะ
อืม
มันจะแบบมีความหอมความมันนะครับแล้วอันนี้มันแบบยิ่งกินปุ๊บมูสนุ่มๆน่ะกับตัว
เจอมะพร้าวอืม
เนื้อมะพร้าวนะยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งมันยิ่งเพลินนะฮะ
เจลาติน
ผสมกันแบบนี้นะครับเจลาตินที่เราละลายกับน้ำนะครับคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยนะครับ อ่ะจะเริ่มคนง่ายขึ้นละแต่หลายคนก็บอกอาจารย์เมย์แล้วมันจะเป็นมูสยังไงครับเนี่ย
เนี่ยวิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีมนะครับนี่เราก็จะมีวิปปิ้งครีมที่ตีฟูไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนเพิ่มปริมาตรของมูสของเราแล้วก็ทำให้มูสเรานุ่มนะฮะครับ
ที่ตีฟูแล้วนะ จะสังเกตวิปปิ้งครีมเหลวๆใช่ไหม
ครับผม
เวลาเราทำมูสห้ามตีวิปปิ้งครีมให้แข็ง
อ๋อ
ค่ะพอ
แบบนี้คือถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะพอเวลาเราตีนุ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมเวลาผสมมูสเสร็จแล้วเขาจะเนียนแต่เวลา mouthfeel ละลายที่ปากแต่สมมุติเธอตีวิปปิ้งครีมให้แข็งเลยออกมาเขาจะเป็นเม็ดๆ
กระด้างนะ
กระด้างอืม
เอาละครับจากนั้นนะฮะตักส่วนผสมของมูสลงไปในถุงบีบนะครับ โอ้ เนื้อดีมากนะครับเนี่ย
อืม
จากนั้นนะครับ ตัว บิสกิตที่เราเตรียมไว้นะฮะเอาละครับ เอาละครับก่อนที่เขาจะเซตเราก็แอบเก็บงานนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม เราเกลี่ยตัวหน้ามูสให้เรียบแบบนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเซตตัว
เซตตัว
ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวมาทำซอสใบเตยหอมๆกันครับ
ใช่
และขั้นตอนในการทำซอสใบเตยหอมนะครับคุณผู้ชมง่ายมากๆนะครับนี่เลยนะครับผงทำสังขยากลิ่นใบเตยตราโลโบนะครับซองนี้อีกแล้วนะฮะใส่ลงไปในอ่างผสมแบบนี้เลยนะฮะจากนั้นนะครับคุณผู้ชมตามด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะครับกระป๋องนี้เลยนะฮะเวลาเราทำซอสนะฮะเราก็อยากได้ความหอมความมันนะครับและเข้ากันดีกับตัวผงทำสังขยากลิ่นใบเตยสุดๆครับนี่ใช้ตะกร้อมือคนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะเราก็จะได้ซอสแบบโอ้โหสีเขียวสวยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมใบเตยกินปุ๊บก็จะแบบหวานหวานมันๆเนาะเอาละครับเราคนจนเข้ากันแบบนี้นะนี่นะฮะคุณผู้ชมในลักษณะตัวซอสใบเตยหอมของเรานะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็พร้อมละตัวมูสของเราก็เซตตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟพร้อมๆกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ซอสใบเตยหอมของเรานะครับบีบลงไปด้านบนของมูสใบเตยเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะตกแต่งด้วยตัวมะพร้าวอบแห้งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้นะครับแบบนี้สีสันเขาก็จะแบบตัดกันสวยงามเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูมูสใบเตยหอมนะครับต้องบอกว่าน่าทานมากๆเลยและที่สำคัญหอมกลิ่นใบเตยมากๆนะครับเนื้อก็เนียนนุ่มนะครับทำง่ายสุดๆแถมได้เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับจากอาจารย์เมย์แบบจัดเต็มเลยนะครับยังไงลองทำทานกันดูนะฮะกับมูสใบเตยหอมครับ